จากพนักงานคนแรกถึงอธิการบดี บทเรียนจาก มัชฌิมา นราดิศร ผู้นำที่เติบโตพร้อม แม่ฟ้าหลวง ใครบ้างที่ไม่เคยฝันว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ แต่ความจริงคือเส้นทางสู่ความสำเร็จมักไม่เคยตรงไปตามแผนและบทเรียนจาก มัชฌิมา นราดิศร อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจะพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดแต่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แต่นี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุด มัชฌิมาเริ่มต้นด้วยความฝันว่าจะทำงานกับการบินไทย แต่แทนที่จะบินไปกับเครื่องบินเธอกลับเดินทางพร้อมกับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี และกลายเป็นอธิการบดีคนล่าสุด ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าชีวิตอาจจะไม่ไปตามแผน แต่มันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่คาดคิดได้ เริ่มต้นจากรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลังจากที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้รับพระราชบัญญัติให้จัดตั้งขึ้นในจังหวัดเชียงราย มัชฌิมากลายเป็นพนักงานคนแรกของมหาวิทยาลัยด้วยรหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เธอเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ประสานงานระหว่างมหาวิทยาลัยกับจังหวัดเชียงราย แม้ว่าเธอจะคิดว่าจะทำงานไม่นาน แต่ชีวิตกลับพาพาเธอไปสู่ทิศทางใหม่ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไป หลังจากที่มัชฌิมาเริ่มสอนเป็นอาจารย์เธอคิดว่าจะอยู่ไม่นาน แต่หลังจากได้รับทุนเรียนต่อปริญญาเอกทางด้าน Post Harvest Pathology ที่ออสเตรเลียเธอกลับมาเป็นอาจารย์และก้าวสู่งานบริหารในตำแหน่งต่างๆ จนกลายเป็นอธิการบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองสามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่คาดคิดได้ คำถามที่ท้าทายความคิด หากคุณตั้งเป้าหมายในชีวิตแล้วพบว่ามันไม่ไปตามแผนคุณจะทำอย่างไร จะยอมแพ้หรือจะปรับตัวและหาทางออกใหม่บทเรียนจากมัชฌิมาแสดงให้เห็นว่าการปรับตัวและการมองหาความสำเร็จในทิศทางใหม่ สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ไม่คาดคิดได้คุณคิดว่าเช่นนั้นหรือไม่ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มัชฌิมา นราดิศร การศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Master of Agriculture University of Sydney Doctor of Pharmacy University of Adelaide ประสบการณ์การทำงาน เริ่มต้นจากพนักงานคนแรกของมแม่ฟ้าหลวง ก้าวสู่การเป็นอาจารย์ ผู้ช่วยอธิการบดี คณบดี รองอธิการบดี และอธิการบดีในปัจจุบัน ผลงาน ช่วยให้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกลายเป็นมหาวิทยาลัยดีที่สุดในไทยด้านความเป็นสากลและนานาชาติในปี สองพันยี่สิบห้า ตามอันดับ Time Higher Education World University Rankings